ว้าว ดูดจริงจังพูม่าให้ปลากินนี่แพนเตอร์แพนเตอร์ให้ปลากินป่ะลูก
ใช่ครับ
โอ้โหอุ้ยดูดกันเอาขวดนมขึ้นมา ขวดนมหลุดดูดดูดขวดนมหลุดออกจากมือไปแล้วโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากอะ อ้าพูม่า พูม่าเอาให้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 ปลากินหน่อยแล้วลูกโอ้โห แทบจะปีนคอกันขึ้นมา
จะไปเล่นไปที่หลัง
เอาปากมาปากมาปากมาเอาตัวนี้ตัวนี้อ่ะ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 ดูโอ้พระเจ้า
ไม่ได้มันไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาม่าให้เลย
ปลาบอกขอเป็นอาหารปลาธรรมดาได้ไหมเนี่ยแพนเตอร์แพนเตอร์เอาขวดนมขึ้นมาสิลูก ดูไหนนี่
ไม่เอาไม่ไม่เทลงไปแล้วไม่เอา
เออเออ
แต่เดี๋ยวปล่อยไปเลย แล้วฉลองเอ้ยไม่เอาแล้วไม่ ไปเถอะ
แพนเตอร์ไม่ทำอย่างนี้ลูก โอ้โหตัวนี้ไม่ปล่อยจุกเลยอ่ะ
แล้วโขมันอยู่ไหนแล้ววะเราดู
ให้พี่ทำให้ดูนะให้พี่ทำให้ดูนะมานะ เอาแพนเตอร์ต้องเอาเอาลงไปใส่ปากสิลูก โอ้ยดูนี่ดิ
ปลาเต็มเลยเห็นมันอ่ะ
ดูดิอันนี้มันกัดกัดจุกใจเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ยแพนเตอร์เอาขึ้นมาไม่เอาไม่ทำอย่างนี้ลูก ปลาดูดไม่ได้ลูก
ไม่มีอาหารไม่ทันแล้วมันจะกินอะไร
นั่นไงเอาอันที่อยู่ที่ในมือพี่แป้งเลยลูก
ไม่เอามันต้องเอาไปให้ปลา
มาดูสิ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันกระชากมันกระชากโอ้ยกระชากหลุดออกจากมือเลยอะ
แพนเตอร์
แพนเตอร์เดี๋ยวป้าเขาจะมาว่าเอานะลูกหยิบขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยลูก
ค่ะเชิญนะคะท่านที่มาถึงแล้วนะคะ แวะเข้ามาในสวนเราได้เลยนะคะ ในสวนเรามีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ป้อนนมปลาคาร์ฟนะคะ หมูแคระแพะกระต่ายนะคะ
เอาหมูคนนั้นแล้วใส่
แพนเตอร์จับดีๆนะไม่งั้นมันจะหลุดนะมันดูดแรงมากเลยนะลูก แพนเตอร์ใส่ปากเขาสิลูกใส่ปากเขา โอ้โหตัวนั้นดูดใหญ่เลยแพนเตอร์ดูสิ โอ้โหแพนเตอร์อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดนะแพนเตอร์จับด้วยสองมือเลยแพนเตอร์ เราจับไว้สองมืออย่าให้หลุดลูก ไหน เอาแพนเตอร์แพนเตอร์ให้ปลาใหม่เร็วให้ปลา ให้ปลาให้ปลา
ไม่หนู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 ไม่เปิดได้เปิดแล้วเปิดได้เนี่ย